สวัสดีค่ะ คุณแม่มาอีกแล้วค่ะ มากี่ทีเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ของดีๆอย่างแน่นอน ตัวนี้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่เลยค่ะ White Lock In Skin Booster จาก D-Concept ค่ะ ดียังไง ดีสิคะ เพราะว่ามี Growth Factor จากรกม้าบริสุทธิ์ถึง แปดพัน ชนิด ไม่ดีได้ยังไงล่ะคะสำหรับใครที่หน้าพังหน้าเยินนะคะ หน้าแบบอุ๊ยไม่สดใสไม่มีออร่า ตัวนี้เอาอยู่อย่างแน่นอน และวิธีการใช้ก็ง่ายมากนะคะ ใช้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น หลังจากที่คุณเนี่ยใช้เซรั่มเสร็จแล้ว ทาครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ตัวนี้บล็อกเข้าไปเลยค่ะ เหมือนเป็นมาร์กนะคะ หลังจากนั้นคุณก็นอนตื่นขึ้นมาหน้าคุณก็จะเด้งดึงดังเลยนะคะ นี่ทุกวันนี้สามียังแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าเอ๊ะผิวหน้าแม่หรือผิวหน้าลูกนะคะ ดีมากๆเลยที่สำคัญ Made in Korea แต่ขายในราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ วิธีการใช้อย่างที่บอกค่ะ ใช้ง่ายมากนะคะ นี่เลยมาร์กหน้าอย่างนี้นะคะ ทั่วหน้าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นไปซื้อกัน